อย่างลุงนกเนี่ยลุงนกไม่ใช่คนดังลุงนกไม่ได้มีชื่อมีเสียงอะไรเลยนะครับแต่ลุงนกมุ่งมั่นที่จะทำลุงนกมองมาแต่ไกลแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีรายได้ในอนาคตข้างหน้านะครับตอนนี้ ที่ลุงนกมีรายได้เข้ามาจาก Facebook สองเพจนะครับ วันนี้ นะครับก็อย่างหัวข้อที่ขึ้นไว้เลยเนาะนะครับ สร้างเพจเพื่อ สร้างรายได้เสริมนะครับ ก็หลายๆคนนะครับนะถามลุงนกมา ตั้งแต่ลุงนกทำคลิปว่า สร้างรายได้จากเพจ จาก YouTube จาก TikTok อะไรต่างๆนะครับ ก็กลายเป็นว่า ตอนนี้มีคนเข้ามาถามเยอะนะครับว่าสร้างเพจแบบไหนต้องทำยังไง คือการสร้างเพจนะครับ เราจะคิดว่าตอนแรกมันเป็นอาชีพเสริมซะเลยทีเดียวก็ไม่ได้เราต้องผ่านกฎเกณฑ์นะครับของ Facebook ไปก่อนเนาะมันต้องมียอดคนครบ ยอดการดูครบต่างๆนะครับแต่ที่ลุงนกบอกนะครับลุงนกบอกว่าเฮ้ยเราสร้างอาชีพเสริมได้นะกับการ ใช้โลกโซเชียลนะครับที่เราเล่นอยู่ทุกวันนะครับเราเล่นอยู่ทุกวัน ก็ ในเมื่อเราเล่นโทรศัพท์อยู่ทุกวันนะครับ แล้ว ให้มันเป็นรายได้ของเรานะครับ ขนาดลุงนกอยู่บ้านเฉยๆนะครับอยู่บ้านว่างๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยแต่โอเคลุงนกทำเพจผ่านแล้วนะครับผ่านการรับรายได้แล้ว มันก็กลายเป็นว่ามันเหมือนง่ายนะมันเหมือนง่ายสำหรับคนที่ผ่านแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็ยากถ้าคนแบบคิดว่าเฮ้ยเราต้อง อ่า ต้องทำให้ได้ นะครับ ต้องทำให้ได้ต้องเอ่อมีรายได้เข้ามาต้องแบบโอ้ยเยอะมากกับการที่เราคิดนะครับ อ่ามันก็มีขั้นตอนของมันเนาะนะครับมันมีขั้นตอนกับการที่ อ่า ที่ Facebook เขากำหนดนะครับแต่นะครับที่ให้ที่ลุงนกบอกว่า อ่า การที่เราสร้างเพจขึ้นมาสักเพจหนึ่ง นะครับ มันก็เหมือนเราเราใช้ชีวิตประจำวันในการเล่น Facebook อ่ะ ไม่อยากให้หลายๆคนตั้งความหวังไว้สูงนะครับไว้สูงว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอาชีพมันต้องมีรายได้มันต้องมีนู่นนี่นั่น คือมันขึ้นอยู่กับตัวเองว่า เรามีความขยันไหมเรามีความมุ่งมั่นที่จะทำไหมอย่างลุงนกเนี่ยลุงนกไม่ใช่คนดังลุงนกไม่ได้มีชื่อมีเสียงอะไรเลยนะครับแต่ลุงนกมุ่งมั่นที่จะทำลุงนกมองมาแต่ไกลแล้วว่าเฮ้ยมันต้องมีรายได้ในอนาคตข้างหน้านะครับมันต้องมีรายได้ แต่ เอ่อ การที่เรา มองว่ามันต้องมีรายได้แต่มันใช้เวลานะครับมันใช้เวลามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นเพจไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับทุกอย่างมันใช้เวลาหมดเลยนะครับแต่ลุงนกมีความมุ่งมั่นนะมีความมุ่งมั่นที่จะ ทำมันตรงนี้ให้ได้ยังไงลุงนกก็ต้องทำให้ได้นะครับแล้วก็มันก็เป็นประสบความสำเร็จนะครับตอนนี้ ที่ลุงนกมีรายได้เข้ามาจาก Facebook สองเพจนะครับสองเพจแล้วที่ลุงนกผ่านการรับรายได้นะครับแต่ ลุงนกก็ไม่ได้มีอาชีพนะครับไม่ได้มีอาชีพที่ จะต้องคอยนะครับสร้าง สร้างคลิปเข้าใจไหมสร้างคลิปนะครับ ถ้าในวันลุงนกไปเที่ยวไปเที่ยวกับครอบครัวหรือไป ตรงไหนมานะครับลุงนกก็จะมีคลิปเป็นตัดต่อตรงนู้นตรงนี้ลุงนกก็ไม่ได้รู้หรอกว่าคนจะเข้ามาดูลุงนกมาก น้อยขนาดไหนในการที่ลุงนกทำคลิปแต่ละคลิปนะครับแต่นั่นมันเป็นความหวังนะครับมันก็เป็นความหวังของลุงนกในขณะที่ลุงนกว่างงานนะครับแต่ การที่เราจะสร้างเพจและรับรายได้ได้ มันก็ใช้เวลาแต่การใช้เวลาของเรามันขึ้นอยู่กับคนคนนั้นมุ่งมั่นหรือเปล่าตั้งใจที่จะทำหรือเปล่าหรือมีอาชีพอะไรนะครับ เพราะว่าทุกอาชีพนะครับทุกอาชีพที่ลุงนกบอกไว้เนาะที่เคยบอกไว้คลิปก่อนๆว่าทุกอาชีพมันทำได้หมดเลยนะครับ ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นกรรมกรแบกหามไม่ว่าจะเป็นงานโรงงานไม่ว่าจะเป็นคนขับรถจะเป็นงาน ทุกอย่างนะครับเราสร้างเพจขึ้นมานะครับจะเป็นการสร้างแบบงานหรือว่าสร้างตัวตน หรือว่าเราเราเรามีในในในความคิดของเราว่าเราจะสร้างคลิปแบบไหนนะครับคลิปตลกกับครอบครัวหรือคลิปหยอกล้อกันกับสัตว์เลี้ยงหรืออะไรก็ได้นั่นน่ะคือการที่เรามุ่งมั่นหรือเน้นที่จะทำนะครับ แต่ลุงนกเนี่ยอย่างของลุงนกนะ อ่าลุงนกก็ทำมันไปมั่วๆนะครับ นะครับ แต่ลุงนกรับรายได้จริงนะครับลุงนกก็ไม่ได้บอกให้ใครมาทำตามลุงนกนะนะครับ ก็มีหลายคนมีบางคนเหมือนกันอะไรเล่น Facebook มาตั้งนานนะครับ ไม่ มันมันได้จริงเหรอไม่เห็นมีรายได้อะไรเข้ามาเลยก็คุณเล่น Facebook ในอีกทางหนึ่งนะครับ